ทำยังไงจะไม่ให้เขาไม่หายคิดถึงคุณนะคะ เวลาที่เราอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยากจะอยู่ด้วยกันแบบระยะยาวอะเขาเรียกความสัมพันธ์ในระยะยาว คืออยู่กันแบบมีความสุขตลอดไปนะคะ มันจะต้องเริ่มจาก ที่ตัวเองก่อนนะคะ ที่ทำง่ายที่สุดนะ ผู้ชายที่เขา จะคิดถึงผู้หญิง หยุดคิดถึงผู้หญิงไม่ได้เนี่ย เมื่อผู้หญิงนะ ต้องให้เวลากับตัวเองมากกว่าที่ผู้หญิงจะเอาเวลาทั้งหมดของตัวเองเนี่ยไปให้กับผู้ชาย อ่ะเข้าใจไหมก็หมายความว่า คุณน่ะควรจะแบ่งเวลา ให้กับตัวเองอยู่ดูแลตัวเองอยู่กับตัวเอง มากกว่าที่จะเอาเวลาไปคลุกคลีกับเขาไปอยู่กับเขาตลอดเวลา มีเวลาว่างเยอะนะ แต่ทำยังไงอ่ะเราถึงจะกลายเป็นคนที่ ดูแล้วเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาดูมีค่า ผู้หญิงคนนี้เขาดูเห็นคุณค่าของเวลาจัง อย่างเช่นเวลาที่เรามีเวลาว่างนะคะก็อาจจะเอาเวลาตรงเนี้ยไปออกกำลังกายบ้างนะคะไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง ไป หาครอบครัวบ้างเนาะหรืออยู่กับสัตว์เลี้ยงบ้าง ก็คือ การที่เราเนี่ย หาเวลาให้กับตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเองนะคะ มันเหมือนกับการที่เราเนี่ยไม่ปล่อยเวลาทิ้ง หรือบางคนนะคะชอบที่จะเอาเวลาว่างของตัวเองเนี่ยไปคลุกคลีกับคนที่เราคุยด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เราเพิ่งเดทด้วย หรืออาจจะ เป็นคนที่เราแชทด้วยนะคะ คือการที่เราปลีกตัวออกมาให้เวลากับตัวเอง หรือเขาเรียกว่าเรามีขอบเขตของตัวเอง อย่างเช่น เวลานี้ฉันควรที่จะไปออกกำลังกาย เวลานี้ฉันควรที่จะไปทานข้าวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเรียกว่า เอาเวลาทั้งหมดนะคะที่เป็นของตัวเองเนี่ยที่มีค่าที่สุดเนี่ย เอาไป ให้กับคนที่คุณคิดว่ามีคุณค่ามีค่ากับคุณที่ไม่ใช่แค่คนที่คุณคุยด้วยเท่านั้น หรือแฟนคุณนะคะ หรือแม้แต่คนที่กำลังแค่แบบแค่เดทกันคุยกันนะคุณไม่ได้เอาเวลาทั้งหมดไปให้เขาคนเดียว คุณมีเวลามากมายที่เหลืออย่างที่บอกไปทั้งครอบครัวเพื่อน สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือเวลาที่เราแบบอยาก ดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ผู้ชายเขาจะเห็นว่าเราเห็นคุณค่าของเวลา เราเป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่า ผู้หญิงหลายคนนะคะที่เขาเรียกว่ามี passion มีความคลั่งไคล้และหลงใหลในสิ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นการอ่านหนังสือหรือการ ทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุขและเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายเขาจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ทรงคุณค่ามากๆ การที่ผู้ชายเขาจะรู้จักผู้หญิงสักคนหนึ่งนะคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มีทิศทาง มีเป้าหมาย มีจุดยืนเป็นของตัวเอง มันทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขารู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ทรงคุณค่าเนาะ ผู้หญิงคนนี้เห็นคุณค่าของ ของชีวิต เห็นคุณค่าของเวลาทุกๆเวลาทำทุกอย่างของเสี้ยวเวลาให้มีคุณค่า ยิ่งผู้หญิงแบบมี passion นะคะทำอะไรต่างๆเพื่อสังคมมีเยอะแยะมากมายเลย แล้วผู้ชายเขาจะชอบตรงนี้ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่จะอยู่กับผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิตอ่ะเขาคงมีความสุขมากๆคือผู้ชายเขาอยากจะแบบเจอผู้หญิงแบบนี้ที่เขาต้องการที่จะอยู่ด้วยตลอดชีวิตอ่ะ นะคะ ใครที่ยังไม่ได้มี passion ยังไม่ได้หา passion ให้กับตัวเอง ว่าชีวิตนี้เกิดมาเนี่ยมันมีอะไรที่เรารักคลั่งไคล้อยากจะทำมันปรารถนาที่จะทำมันอะไรอย่างเงี้ยลองดูลองศึกษาดูนะคะ คือบางคนอ่ะหลายคนนะที่ยังไม่เข้าใจคำว่าการที่หาสิ่งที่รักให้เจอในชีวิตอ่ะมันคืออะไร แล้วครูจะบอกว่าถ้าเกิดคุณลองเปิดใจหาดูนะ คุณลองเปิดใจศึกษา หาสิ่งที่คุณรักและคลั่งไคล้อยากจะทำมันอ่ะมันไม่ใช่แค่งานประจำนะ มันจะพอคุณทำไปแล้วน่ะคุณจะมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเติมเต็มให้กับชีวิตอ่ะ ยิ่งทำไปแล้วมันก่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมอ่ะ มันจะทำให้รู้สึกว่า เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วที่เกิดมาที่เรารู้ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการมันคืออะไร อันนี้มันเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากๆที่ผู้ชายชอบ แล้วผู้ชายคิดว่าผู้หญิงคนนี้โคตรมีค่า โคตรมีคุณค่าสำหรับตัวเขานะคะเอาเวลาที่จะไปคลุกคลีกับเขาไปอยู่กับเขา เอาเวลาตรงนั้นมาอยู่กับตัวเองนะคะ มาอยู่กับตัวเองรักตัวเองนะคะให้มากๆศึกษานะคะอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะจะดีกว่าเอาเวลาไปคลุกอยู่กับเขาเอาเวลาไปตอบแชทเขาทุกครั้งที่เขาแบบส่งมารีบตอบทันทีเลยเหมือนแบบคุณเป็นคนที่แบบ เวลาว่างเกินว่างมากว่างจนแค่จนจับโทรศัพท์ไว้ตลอดเวลาอันนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ชายปรารถนานะคะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนาอยากจะได้มาเป็นคู่เท่าไหร่ เขาปรารถนาแค่ช่วงแรกค่ะแล้วก็พอเขารู้สึกว่า สิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ มากที่สุดอะ เขาก็แค่ ต้องการแค่ความสัมพันธ์แล้วเขาก็คงจะต้องจากไปผู้ชายแบบนี้มีเยอะนะคะ วิธีผูกมัดชายทำให้เขาไม่หายคิดถึงคุณนะก็นำสิ่งนี้ไปคิดดูนะคะว่า passion ของคุณคืออะไรนะคะสิ่งที่คุณรักและคลั่งไคล้มันคืออะไรนะคะแล้วผู้ชายเขาจะชอบมาก ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเจอความรักที่ดีๆนะคะเจอคนที่ใช่เจอผู้ชายที่ดีๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ